สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 28 นะครับผม สำหรับวันที่ 28 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 8 กับ 4 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 988 2 3 9 สำหรับ 98 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 82 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 239 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมเด่น 3 นะครับผมวิ่งรูด 8 นะครับผม 82 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผมเข้าเฉพาะชุดวินในตารางนะครับผม 8228 สำหรับ 39 นะครับผมมานะครับผม 39 เด่น 3 98 แอดมินเจาะไม่ถึงนะครับผม FC พี่น้องทางสปป.ลาวจะเอา 98 เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม 82 มา 3 งวดเลยนะครับผมมาโหดมากนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 30 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี 9 2 3 0 8 5 นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 9 วิ่งรูด 8 และก็ 3 สำหรับ 9 นะครับผมมี 91 92 94 96 และก็ 97 สำหรับ 8 นะครับผม 8 มี 81 83 84 85 และก็ 86 สำหรับ 3 นะครับผม 3 จะมี 32 34 35 36 และก็ 37 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 99 88 และก็ 33 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมเป็น 025 นะครับผม 205 036 196 478 มี 835 432 และก็ 983 นะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผม จะคัดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผมวิ่งรูด 8 กับ 3 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมจะมี 91 92 และก็ 94 สำหรับ 8 นะครับผม 83 84 แล้วก็ 86 สำหรับ 3 32 36 แล้วก็ 35 เบิ้ล 9988 สำหรับ 3 ตัวชุดวินนะครับผม 205 036 478 432 นะครับผมแล้วก็ 389 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ